ก็จะเป็นนาขั้นบันได ต้นคลิปที่เพื่อนๆเห็นไปก็จะเป็นนาขั้นบันไดสองที่นะครับ ก็จะมีบ้านแม่กลางหลวงแล้วก็ป่าปงเปียงนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่านะครับมา แชร์ประสบการณ์นะครับ มาเล่าสู่กันฟังคลิปง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับนาขั้นบันไดนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับ ช่วงนาขั้นบันไดสวยนะครับ แล้วก็สองก็จะเป็นเรื่องที่พัก ว่าพักโซนนี้นะครับ จะเจอบรรยากาศเจอนาขั้นบันไดแบบไหนนะครับสามก็จะเป็นการเดินทางนะครับ การเดินทางก็จะมีรถยนต์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ไม่ใช้รถส่วนตัวนะครับ ก็จะ นั่งรถสาธารณะนะครับ ก็ดูในคลิปนี้กันนะครับ ก็ก็ก็จะมาแนะนำหรือมา ให้ข้อมูลต่างๆสำหรับเพื่อนที่จะ ต้องการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ ต้องการมาพักผ่อนนะครับ ช่วง Green Season ช่วงฤดูฝนนะครับ ช่วงนาขั้นบันไดสวยนะครับ จริงๆมาเที่ยวนาขั้นบันไดนี่ก็ไม่ได้ลำบากจนเกินไปนะครับ ก็ไม่ได้ ยุ่งยากนะต้อง โอ้โหต้อง ลุยฝ่าฟันอะไรไม่ใช่นะครับ จริงๆมันก็เที่ยวแบบ ได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งเนาะ เท่าที่สัมผัสมานะครับ ก็อาจจะ เหมาะสำหรับคนต้องการเปลี่ยนบรรยากาศจาก ท่องเที่ยวในเมืองนะครับ แต่ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคน ติดความสะดวกสบายนะครับ อยู่ แต่ในห้องอะไรเงี้ยอาจจะไม่เหมาะนะครับ อันนี้ก็เพราะมันต้องเดินนะครับ แล้วมันก็ต้อง มีหญ้ามีแมลงเป็นเรื่องปกติของการเที่ยวธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็ จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ กับสถานที่ท่องเที่ยวได้รับความนิยมนาขั้นบันไดนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับ ชมข้อมูลนาขั้นบันไดกันทุกคน
เพื่อนๆสามารถกดดูข้อมูลนาขั้นบันไดได้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็จะเป็น ช่องสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ กดเข้าไปก็จะมีเบอร์โทรนะครับ ที่พักรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดนาขั้นบันไดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นขันโตกอา อาหารมื้อเย็นนะครับ นาขั้นบันได นะครับ ตามภาพนี้ก็จะเป็น อีกจุดหนึ่งนะครับ นาขั้นบันไดสวยนะครับ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นฝั่งบ้านระเบียงนาครับ โซนนี้นะครับ ถ้ามาฝั่งนี้นะครับ คนละฝั่งนะครับ มันจะมีซ้ายกับขวานะครับ แล้วเพื่อนๆที่ไม่เคยเดินทาง ไปท่องเที่ยวธรรมชาติหรือนาขั้นบันได ก็จะมีคำถามว่าถ้าเราจะไปเที่ยวนาขั้นบันได เป็นช่วงไหนที่เหมาะสมนะครับ ที่จะเห็นนาขั้นบันไดเขียวสวยนะครับ นาขั้นบันไดสวยก็จะมีสามเดือนด้วยกันนะครับ ก็จะมีเดือนสิงหานะครับ เดือนกันยาแล้วก็เดือนตุลา สามเดือนด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่นาข้าวเขียวนะครับ แล้วก็ได้บรรยากาศเนี่ยครับ ก็จะเป็นสิงหากันยาตุลานะครับ ส่วนตัวถ้าเที่ยวนาขั้นบันไดป่าบงเปียงหรือบ้านแม่กลางหลวง ก็จะอยู่ วันที่ ยี่สิบ สิงหานะครับ จนถึงวันที่ สิบ กันยานะครับ อยู่ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าที่พักเต็มหรืออะไรเราก็ให้อยู่ในในวันที่ตามที่ระบุนี้ ส่วนตัวนะครับ อันนี้ที่เท่าเท่าที่ ถ้าเกิดจากนี้ อันนี้ถ้าผมไปเที่ยวเองนะ ผมจะให้อยู่ไม่เกินนี้นะครับ ตามภาพนะครับ ถ้าเป็นช่วงอื่นๆ เช่นก่อนสิงหาก็จะเป็นลักษณะ น้ำขั้นบันไดนะครับ ก็จะเป็น ท้องนามีแต่น้ำนะครับ ก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ ส่วนนาข้าวที่เก็บเกี่ยวก็จะเป็นช่วงประมาณพฤศจิกนะครับ หรือประมาณปลายๆตุลาเนี่ยบางที่เขาก็เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ อย่างบ้านแม่กลางหลวงนะครับ ก็นำมาแชร์นะครับ มาเล่าสู่กันฟังครับ ช่วงนาข้าวสวยนะครับ ก็จะมี สิงหานะครับ กันยาตุลา ให้เพื่อนๆเผื่อใครมีโอกาสได้มาเที่ยวนาขั้นบันไดนะครับ ช่วงที่ระบุ สาม เดือนนะครับ ตามคลิปที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยที่พักที่ผมพักนี่เป็นกลางนานะครับ ที่มองไกลๆนู่นนะครับ ก็อันนี้ผมเดินลงมาด้านล่างนะครับ เดินเล่น ไม่แน่ใจว่าผมเดินช่วงเย็นหรือช่วงเช้า น่าจะเป็นช่วงเย็นนะครับ ด้านบนก็จะเป็นที่พักนะครับ เป็นโฮมสเตย์ทั้งนั้นนะครับ อันนี้ผมเดินลงมาข้างล่าง นะครับ เห็นอยู่ไกลๆเนี่ยก็จะเป็นบ้านท้ายนานะครับ บ้านท้ายนาขวามือนะครับ ก็จะมองเห็นนาขั้นบันไดชัดเจนเช่นกันนะครับ ส่วนซ้ายมือบนสุดนะครับ บนสุดเนี่ยก็จะเป็นบ้านระเบียงนาครับ อาจจะก็จะมีต้นไม้บังอยู่นะครับ อันนั้นก็จะเป็นบ้านระเบียงนา ผมเคยไปพักอยู่ครับ มาดูที่พักที่ผมพักล่าสุดนะครับ เป็นโฮมสเตย์ของชาวบ้านนะครับ ก็จะเป็นที่พักหลังนี้ครับ กลางนาโฮมสเตย์ครับ อันนี้ก็จะมีสองห้องด้วยกัน ถามว่าถ้าเราต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็ต้องเหมาทั้งหลังนะครับ ต้องคุยกับเจ้าของ มันได้หมดแหละครับ บางครั้งเราอาจจะแบบ ไม่อยากจะไป อยู่กับกลุ่มอื่นหรือไม่สะดวก อันนี้แล้วแต่เหตุผลแต่ละคนเนาะ ครับผมมันก็ ก็เราก็เหมาทั้งหลังอย่างนั้นก็ได้นะครับ หรือ เราไม่ได้ติดขัดอะไรเนี่ยเราก็สามารถ พักคนเดียวสองคนได้นะครับ ก็หัวละห้าร้อยครับ ที่พักแต่ละที่ อันนี้ก็จะเป็นแชมป์โฮมสเตย์นะครับ อันนี้ ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นแชมป์ครับ อันนี้ อันนี้ก็จะมองเห็นวิวนาขั้นบันไดนะครับ
อันนี้อีกโซนโซนซ้ายมือนะครับ นะแชมป์แล้วก็ ริมนาเนาะนี่ครับ
มาดูที่ตั้งที่พักกันนะครับทุกคน ที่พักก็จะผมแยกเป็นซ้ายขวานะครับก็คือบริเวณนี้นะครับ มันจะฝั่งขวาเนี่ยก็ ก็อีกโซนหนึ่งฝั่งซ้ายก็อีกโซนหนึ่งนะครับมาดูที่ตั้งที่พักนะครับผมจะแยกเป็นซ้ายขวานะครับถ้าเรามาถึงนาขั้นบันไดแล้วนะครับก็จะถึงสามแยกนะครับให้เราแยกซ้ายหรือแยกขวานะครับเรามาดูฝั่งขวามือก่อนนะครับถ้าเรามาขวามือก็จะ เป็นที่พักของน้องน้ำพุนะครับมาจิโพนะครับพี่ทองดีนะครับไล่มาเรื่อยๆนะครับ ก็จะ ไล่มาถึง ดาวบ้านดอยนะครับลอแอะบ้านไม้ไผ่นะครับสุด เส้นนี้ก็จะไปทะลุที่ บ้านตีนผาได้นะครับ ภาพก็จะเป็นมุมนี้นะครับอันนี้ภาพนี้ผมถ่ายไว้นานแล้วนะครับก็หลายปีแล้วตั้งแต่ ถนนทางเข้ายังเป็นลูกรังนะครับต้องใช้รถโฟร์วินนะครับอันนี้ ก็จะเป็นมุมของมาจิโพนะครับม่อนนานะครับน้องน้ำพุนะครับก็จะเป็นโซนขวามือนะครับ
วิวก็ตามรูปนี้แหละครับถ้า
ฝั่งขวามือนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นภาพล่าสุดนะครับไม่กี่ปีสามปีก่อน อันนี้ก็จะ ภาพมุมสูงนะครับนาขั้นบันไดก็จะชัดเจนฝั่งขวามือนะครับ พาทุกคนมาดูฝั่งซ้ายมือมั่งนะครับว่าถ้ามาพักฝั่งซ้ายมือ จะเห็นนาขั้นบันไดแบบไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพฝั่งซ้ายมือนะครับนาขั้นบันไดก็จะ ได้บรรยากาศนะครับได้มุมภาพอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นฝั่งซ้ายนะครับ ก็ที่พักก็เมื่อก่อนมีแค่หลังเดียวนะครับหลายปีก่อนเดี๋ยวนี้มีเยอะมากครับเนี่ยครับฝั่งซ้ายมือ ก็จะภาพก็จะสวยนะครับมุมภาพแต่ต้องลงมาข้างล่างนะครับ บางจุดมาดูนาขั้นบันไดที่แม่กลางหลวงนะครับก็จะเป็นภาพนี้นะครับบ้านแม่กลางหลวงอพอขึ้นดอยอินทนนท์มาสักพักหนึ่งก่อนถึงอุทยานนะครับก็จะอยู่ซ้ายมือเนาะก็เป็นเส้นทางผ่านนะครับเส้นทางเดียวกันนะครับอันนี้บ้านแม่กลางหลวง นาขั้นบันไดนะครับบ้านไม้ไผ่ยักษ์นี้ก็อยู่แม่กลางหลวงนะครับแต่ก็จะเลยจากจุดเมื่อสักครู่มานะครับต้องเดินเข้าไปประมาณสองร้อยเมตรนะครับก็อาจจะลุยนิดหนึ่งนะครับบ้านไม้ไผ่ยักษ์ที่พักนาขั้นบันไดป่าบงเปียงเนี่ยเพื่อนๆสามารถ search ใน Google Map นะครับแล้วก็ขยายให้สุดนะครับก็จะมีตำแหน่งที่พักต่างๆแล้วก็ลองเลือก ดูในแมปมาถึงการเดินทางมาบ้านป่าบงเปียงนะครับก็จะมีสองกรณีด้วยกันนะครับก็จะเป็นรถยนต์สาธารณะนะครับแล้วก็รถยนต์ส่วนตัวนะครับ
นะครับ จากเชียงใหม่มาป่าปงเปียงก็ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่านะครับระยะทางก็ร้อยกว่ากิโลนะครับใช้ทางหลวงหนึ่งศูนย์แปดนะครับเส้นเดียว
ขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ ต้องบอกเจ้าหน้าที่นะครับ เราไปแม่แจ่มไม่ได้ขึ้นดอยอินทนนท์ไม่ต้องชำระค่าบริการอุทยานนะครับ รถทุกคันมาได้ครับ
ส่วนการเดินทางรถยนต์สาธารณะนะครับ จากกรุงเทพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินหรือรถไฟหรือรถทัวร์นะครับ ให้มันจะมีสองจุดนะครับ ที่ประตูเชียงใหม่แล้วก็ขนส่งช้างเผือกนะครับ เราไปสะดวกขึ้นจุดไหนก็ได้นะครับ รถมีรถบริการนะครับ
จะมีรถทัวร์แล้วก็รถตู้นะครับ สะดวก ขึ้นตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปลงอำเภอจอมทอง แล้วค่อยไปต่อรถที่จะไปแม่แจ่มนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ติดต่อด้านล่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถไป อำเภอจอมทองนะครับ เราไป ลงที่อำเภอจอมทอง แล้วค่อยไปต่อรถ ไปแม่แจ่มอีกที เพื่อนๆสามารถโทรจองผ่านเบอร์ติดต่อได้นะครับ ส่วน คิวรถจากจอมทองไปแม่แจ่มก็จะเป็น อีกคิวรถหนึ่งนะครับ ก็สามารถติดต่อได้เช่นกันก็จะเป็น เบอร์นี้ครับ ก็นั่งรถ นะครับสองต่อด้วยกันจากเชียงใหม่ไปอำเภอจอมทองนะครับ จากคิวอำเภอจอมทองก็ไปอำเภอแม่แจ่ม แต่เพื่อนๆไม่ได้ไปถึงอำเภอแม่แจ่มนะครับ ต้องบอกโชเฟอร์ไปลงปากทางที่จะไป นาขั้นบันไดป่าบงเปียงนะครับ เพราะว่ารถโดยสารไม่ได้เข้าไปถึงนะครับ เราก็ประสานกับที่พักนะครับ ที่พักให้มารับที่ปากทางนะครับ เพราะระยะทางจากปากทางไปป่าบงเปียงก็สองกิโลกว่าครับ ไม่ไกล นะครับ ก็มีวิธีนี้ที่สามารถ ไปนาขั้นบันไดโดยไม่ใช้รถส่วนตัวนะครับ ส่วนค่าบริการจากคิวรถจอมทองไป แม่แจ่มนะครับ ก็แปดสิบบาทนะครับ แต่ถ้าไปไม่ถึงอำเภอแม่แจ่มน่าจะอยู่ประมาณ นี่แหละ หกสิบเจ็ดสิบ ประมาณนี้ต้องลองสอบถามดูโชเฟอร์นะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะพอทราบนะครับ ช่วง green season บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ถึงฝนจะตกมั่งแต่ ปัจจุบันเนี่ยฝนก็ไม่ใช่ตกทุกวันนะครับ ก็ตก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ ก็จะแตกต่างจากท่องเที่ยวในเมืองนะครับ ท่องเที่ยวในเมืองก็จะ อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ มีตังจ่ายแล้วก็จบนะครับ ถ้าบรรยากาศในเมืองนะครับ เราไป ท่องเที่ยวช่วงไหนก็ได้ในเมืองนะครับแต่ถ้าธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีช่วงของเขานะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนก็จะเป็นช่วงนาข้าวเขียวนะครับ ถ้าหน้าหนาวเนี่ยก็จะเป็นอากาศเย็นนะครับ ก็จะมีส่วนของดอกไม้ เช่นทุ่งไฮเดรนเยียนะครับ ก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่ง นะครับ เที่ยวธรรมชาติก็จะได้อรรถรสนะครับ ได้บรรยากาศ เราต้องลุ้นนะครับ อันนี้คือเสน่ห์ของ ธรรมชาตินะครับ ท้ายคลิปผมจะ นำบรรยากาศนาขั้นบันไดนะครับ ทั้งป่าบงเปียงแล้วก็ แม่กลางหลวง ให้ชมกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ